Bialetti Bucket นะครับคำว่า bucket ก็คือเราเอา bucket ใส่ไป จุกยางให้เรียบร้อยครับ โอเคหลังจากนั้นก็ปั๊มกำลังดีหน้า crema มาแล้วจัดเต็มเลย สวยงามโอเคโห crema จัดเต็มครับ มาถึงตรงนี้นะครับผมก็ โอเคประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
สวัสดีชาวโซเชียล ได้เวลากาแฟกันอีกแล้วครับหัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีเช้า วันเสาร์ ที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกแปด แล้วครับ เช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุมนะครับ โอเคพยากรณ์อากาศนะครับ เมื่อวานตอนเย็นฝนไม่ตกนะครับ เช้านี้แดดเปรี้ยงเลย แดดแรงมากเลย ก็ คาดว่าวันนี้ก็จะว่าจะฝนไม่ตกอีกก็น่าจะผมไม่แน่ใจว่ามันหลุดพ้นจาก หน้าฝนหรือยัง เพราะว่าพยากรณ์อากาศเองเนี่ยเขาก็รายงานว่าวันที่ ยี่สิบ เนี้ยก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวแบบเต็มตัวแล้วนะครับโอเค ก็ น่าจะสดชื่นสดชื่นกันครับ แต่วันนี้แดดแรงมากเลย ก็เหมาะกับการซักผ้านะครับ โอเคจานนี้หัวกลมเดี๋ยวยังอยู่กันที่หม้อ Bialetti Bucket ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะใช้หม้อ Bialetti Bucket ในการชงกาแฟกันนะครับ เช้านี้กาแฟที่ผมใช้อ่าค่อยๆทยอยหมดแล้วครับ ตัวนี้เป็นของโรงคั่วกาแฟแม่กกครับ น่าจะได้ประมาณสัก สองชุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปบดกาแฟกันดีกว่าครับ ต้มน้ำรอแล้วครับ สักครู่หนึ่ง
โอเคขั้นแรกก็เปิดเครื่องนะครับ วันนี้เช้านี้เราจะใช้กาแฟกัน โอเคประมาณสักสิบห้ากรัม ครับ กาแฟก็ประมาณนี้ ต้มน้ำหน่อย กาแฟกันนะครับ เปิดกาแฟกันสักครู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรากาแฟบดสักครู่ครับ โอเค กาแฟมาแล้วนะครับ ก็ใส่กาแฟลงใน บักเก็ตของเราได้เลย